สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่อ้อถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มันคือลำต้นสวยๆของต้นวาสนาเลื้อยค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้เขาปลูกแบบจัดสวนอยู่ตามแบบร้านอาหาร ข้างบนนู้นจะเป็นร้านอาหาร แต่ข้างล่างนี้มันคือวาสนาเลื้อย ซูมให้เพื่อนๆเห็นต้นวาสนาเลื้อยกันใกล้ๆ คือลักษณะใบของเขาจะเหมือนวาสนานะคะ เป็นวาสนาเลยแหละ เพียงแต่เขาไม่ได้เป็นไม้ยืนต้น เขาเป็นไม้คลุมดินแล้วเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยนะคะรากเขาก็จะเลื้อยลงดิน ไอ้ส่วนดอกสีม่วงนั้นไม่ใช่ดอกของวาสนาเลื้อยนะ เป็นดอกของอ่อมแซบที่มันขึ้นแซมมากับวาสนาเลื้อย ต้นวาสนาเลื้อยนี่เลยที่แซมให้ดูนี่คือวาสนาเลื้อย ใครสนใจอยากจะได้พันธุ์ของต้นวาสนาเลื้อยไปปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อนะคะ อ้อมีจำหน่ายที่ 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา 09 กับพันธุ์วาสนาเลื้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ